ใครคิดว่าวีคนี้เราจะถูกโหวตออกคะ
สองคน คู่หูดูโอ
Hongyok ว่าไง
เอามายัง
ไม่รู้
คิดไหมเราคิดไหม ไม่คิดใช่ไหม ไม่คิดว่าเป็นเราหรือว่าไม่คิดเลยว่าจะโดนหรือไม่โดน
ไม่คิดอะไรเลยครับ
ไม่คิดอะไรเลย
แต่ก็กลัวครับแต่ก็ คง
2 4 6
นันคิดไหม
8
อันนี้
10 11
คิดแล้วด้วยใช่ไหมเรื่องเพลง
บีก็ไม่มี
ครูไม่น่าถือไม้ให้หนูเลยหนูเริ่มมี feeling
มีอันนึงที่อยู่
อยากจะตี
ตรง ที่เขียน
Hongyok เหรอคะ Hongyok คิดไหม
ของบีมว่า
ก็คิดเรื่องเพลงค่ะ
ไม่อะครับ
นี่คิดแล้วด้วยเหรอ คิดว่ายังไงคะ
เขาคิดว่าเขาจะไปยืนบน Impact แล้วมั้ง ฮะ คิดอย่างนั้นกันหรือว่ายังไง
แล้วจะไปขึ้น Impact ได้ยังไงในเมื่อ week สุดท้ายของ Moon Star มันยังไม่แซบเสียเฟีย ฮะ นี่ 100% แล้วเหรอคะ การรู้ผลเป็นสัญลักษณ์ของอะไรคะคำตอบหรือว่า
อ๋อไม่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครูเอครูแดน